พวกหลอกไปยืนดูดโอ้โห ไปเอาน้ำแป๊บเดียวโดนตำรวจรวบเลยว่ะ
คลิปนี้ผมจะมาเก็บเลเวลเสกกันครับผมสร้างวันที่เสกเข้ามาเลย
มันแทงไปสองศพแล้ว <laughs> มันแข่งกับผมอยู่นะครับปอเช่บอกไอเตอร์แทงยับแล้ว ไทม์ไทยใจนักเลง
ผมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะครับโปเตโต้แปดเก้าสิบอะไรพวกนี้แม่งโดนแย่งไปแล้วจะตั้งสัก สามพัน ก็ไม่ดีครับคิดว่าตั้งชื่อผลไม้ดีกว่าเป็นตัวผู้หญิงครับกะว่าจะเล่นเสกน่ารักน่ารักได้และแพรเซเว่น
อุ้ยตะกแตนเยอะจัดขออนุญาตเพื่อสิบสองแล้วเอ้ยทำไมมันช้าจังวะ ไม่เข้าใจว่ะเพราะอะไรวะหรือว่ามันเป็นที่ตั๊กแตนวะย้ายเหรอไปไหนดีอะ สามสิบห้าสามสิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ไปมดเลยดีกว่าไป
อยากเปลี่ยนบรรยากาศที่เก็บเลเวลบังคับก็เลยมาเก็บตั๊กแตนสรุปตายรังกลับไปที่มดเหมือนเดิมผมกำลังเอาบัตรแดนกลับมาอยู่ครับเห็นชื่อพีท
ชื่อพระแบบว่า เอาซะผมแบบอ่านมาอีกทีหนึ่งสิ ไม่โอเคเดี๋ยวเราอัพไฟบอล โอ้ดงมดดงมดดงมดมดลาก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  บัม อืมแบง แบง ไอ้เหี้ยมดทิวได้ด้วยเวลเวลผิดหลักสูตรเหรอวะเรากำลังเวลแบบนี้ถูกต้องอยู่ใช่ไหมไอ้เหี้ยลืมกดบัตรแดน ไปออกเลยไหมหรอออกมันไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูก่อน สี่สิบสี่สี่สิบสี่ลบสิบห้าสี่สิบห้าไป ไป ออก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 ไปครับผมไปกันต่อครับผม เออ แล้วผมพ่นไฟไงมังกรคำรามอ่ะ รู้จักทำไทยใจนักเลงหรือเปล่าน้องๆ แล้วผมเหมาหมดออกอะหมดป่าออกอะ สามสิบสี่ละ แล้วนี้ถ้ากดคูณตั้งแต่แรกผมว่าน่าจะไวอยู่นะ ออกซอมบี้เวทเท่าไหร่นะออกซอมบี้ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดลบสิบห้า สามสิบหก เฮ้ย เฮียเอิญแบบว่าแบบเนี้ยเสียงดังฟังชัดครับผมมีเสียงแล้วมีแสงมาไงครับมันบวกอะไรวะเฮียออกวอริเออร์ โอ้โหสว่างจัดเฮียโยนทิ้งไปนะโปะมัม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 กูดบอยกูดบอยมัมมัม
ผมเก็บเลเวลที่นี่อยู่สักพักหนึ่งเลยครับแบบฟินๆเลยแต่มันค่อนข้างที่จะถึกหน่อยครับต้องยิงถึงสามพิษถึงจะตายแต่แลกกับการที่ว่ามอนเยอะสุดๆก็ถือว่าคุ้มอยู่
เมื่อวานเปิดเพลงเอิญเอิญเอิญแล้วเจาะกาต้ากึ่งสองงานจังหวะเพลงเอิญเอิญผมกดต่อแตกยับเลยครับพี่เหม็นเอิญเลยอ้าว <laughs> กูก็นึกว่ามันจะผมเจาะติดครับพี่เฮียใช้ผิดเพลงอะดิมันเพลงมันเพลงตีบวกอะดิมันไม่ใช่เพลงจ่อดิ แล้วกูพ่นแล้วกูพ่นแล้วกูพ่นไฟ โอ้ต้องแบบนี้ดิวะแซ่บๆเนี่ยชอบเลยว่ะ แซ่บเลยแบบเนี้ย แบบนี้โบชอบเลย
ตอนนี้ job ผมสี่สิบสองแล้วครับผมกะว่าจะเก็บที่นี่จน job ห้าสิบเหมือนเดิมเนี่ยแหละโชคดีที่ว่ามีโปเตโต้หกมาช่วยด้วยครับก็เลยทำให้เวลสบายมากขึ้น
แล้วกูโดนแล้วกูโยนบอล แล้วกูโยนบอลรัวๆไง นี่ถ้าไม่มีบัตรเนี่ยนี่น่าจะไม่ไหวเนี่ย มานาน่าจะหมดแบบรัวๆ อือหือเป็นไง แล้วมือไวไง ไวพอๆกับลิ้น หมดว่ะหมดดงอะดิ นี่เพิ่งกดมาสองคูณในเนี่ยเวลสี่สิบสี่แล้ว ถือว่าไวอยู่นะสองคูณสองคูณ job ห้าสิบอะผมกดคูณแรกที่มด คูณสองบอกมากดที่ออกสองคูณ job ห้าสิบเฮียโคตรเอินคุ้มจัด คือยังไงก็ต้องมีว่ะบัตรแดงอะผมบอกเลยบัตรแดงเฉยเลยกูไม่ซัดละแป้ง บ้าง
มีบัตรแดนนี่มันดีจริงๆครับแป๊บเดียวผมจะ job ห้าสิบแล้วตอนนี้ job สี่สิบเก้า
ชั่วโมงครึ่งเปลี่ยน ถ้ากดคูณแต่แรกน่าจะไวกว่านี้ ไปเปลี่ยนดีเออว่ะเฮียห้าสิบแล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเปลี่ยนอาชีพถูกหรือเปล่าผมมั่วทรงจัดตอนนี้ไอ้เฮียเปลี่ยนอาชีพเสกยังไง อ่ามาแล้วเข้าใจไหมยูต้องเสกบอกหลักสูตรตรงนี้เพื่อนชมออนชวนเชี่ยวพ่อหนีอ่างบองชื่นกอง
ตอนผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ครับผิดที่จริงๆแล้วต้องเปลี่ยนอีกที่หนึ่งคือซ้ายบนผมมาหาจนเจอแล้วก็เปลี่ยน
เยี่ยมเดมเดี๋ยวผมเป็นเสกโลโซโมโรโซโกโลโกโลโมโซนิกอะ
ผมย้ายมาเก็บเวลที่อิกนาซิลครับแต่เวลไม่ทันเดนเลยยิงตัดหน้าผมทุกตัวเลย
แม่งเอ้ยหมดเลย เชี่ยแม่งเวลโคตรไวอะหกสิบสามแล้ว
ผมเก็บอยู่ที่นี่ครับเก็บกับพี่ชายผมเองหมูตุ๋นถ้าใครจำได้สมัย อาร์ เอ็ม ตอนนี้พี่ตุ๋นก็ไม่เล่น อาร์ แอล กับผมแล้วเก็บเวลชิวๆครับตอนนี้ผมเลเวลหกสิบแล้วเพิ่แป๊บเดียวอีกทีหนึ่งผมเลเวลหกสิบสี่แล้วไวมากครับเก็บเวลที่นี่เพราะบอลมันเยอะสุดๆหกสิบสี่ผมก็คิดว่าเราต้องย้ายแล้วครับจากที่เราอยู่ร่มเนี่ยเราต้องไปเป็นแพะที่อยู่ข้างล่าง
แพ้เวลแปดสิบพี่ลองพี่ลองพี่ลองไปยิงมันดิลองไปยิงดิเลขสองอะไปดูแพ้ว่า อี เอ็กซ์ พี ได้เท่าไหร่
แพ้อยู่เลขอะไร
แพ้อยู่เลขสองเลขสองถ้าพี่ได้มากกว่าห้าพันอ่ะแสดงว่าเวลได้แล้วแต่ถ้าน้อยกว่าแสดงว่าเวลยังไม่ถึงต้องการอีกสักเวลตอนนี้พี่อะไรหกห้าใช่ไหม
หกห้ากูได้สี่พันหนึ่ง
เยอะกว่าไหม
เยอะกว่าสิ
โอเคโอเคไหนเราอพยพไปไอเตอร์เวลเท่าไหร่แล้ววะหกสิบเอ็ดแล้วโคตรไวเลยที่แม่งแทงแบบคูเซเดอร์แบบแป๊บเดียวอะ
โอ้เร็วเร็วเร็วตรงนี้เร็วเนี่ยแป๊บเดียวกูมาสิบสามเลเวลแล้วเนี่ยนะสิบสามเปอร์เซ็นต์ละพูดผิด
ไอ้เหี้ยยิงไม่ทันเบิ้ลไม่ทันใครเลยเลย
เอ้าไอ้เหี้ยกูเซเดอร์ตีกูตายห่าเลยสัตว์
เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบแล้วพี่ไปเหลานกเขาเหรอเอานกนกพี่ไปเหลาเขาเหรอ
มันมาแล้วมันตีกูเลย
เชี่ยเดินเดินจะสุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางไอ้เหี้ยโดนแพ้รู้ไหม โดนแพ้จะไม่บอกใครอุบาทมากเฮ้ยเฮ้ยใครเบิ้ลกูใครเบิ้ลกูระวังหน่อยธนูไม่มีตานะครับแต่กูมีตาจ้องอยู่
เอ้ากูฆ่าใครก็ตายแล้วท
เอาพี่พี่เปิดตัวอันนี้คือเดียนกพี่ไม่เลี้ยงไม่ดีนะอันนี้พี่เปิดเปิดศึกกันนะเขาบอกว่าอย่ายิงคือยังไงว่าอย่ายิงเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มขุ่นๆแล้วพี่ผมสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นพี่ออกตีแล้วพี่ตั้งห้องเลย
ำตั้งห้องว่า
ตั้งห้องว่ากูตุนใครก็ได้ผมว่าที่เขาจะตีเพราะว่าเขารำคาญนกพี่ไงมึงหลายทีแล้วนะ
ตอนนี้กูสบายเลยเหี้ยกูขึ้นไปอาบน้ำก่อนได้เลยไหมเนี่ย
เฮียพี่ตุนแม่งจะอู้โอ้เฮียวิ่งวิ่งคนโคตรไวอะตีเนี้ย
อ๋อไอ้ครูตัวเหี้ยนี่ที่มึงแลกเลือดใส่กูเว้ย
อ่ะเจนพี่เจนพี่เนี่ยอ๋อเขาเขียนเนี่ยรวมบัฟรวมบัฟเฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะเชียต้องไปตีบวกเพิ่มไว้เงี้ยเชียไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเรื่องนี้ต้องถึงประธานาธิบดีบารักโอบามาพูดใจต้องการจะเอิญมันจะเอิญหยุดไม่ได้ Apologize ต้องการเชิญอดัมก็น้อยโอลิก็น้อยไอ้เหี้ยทำไปเพื่ออะไรวะกูแม่งเอ้ย
ช่วงที่ผมกำลังเก็บเลเวลอยู่เนี่ยผมเห็นว่าตี้มันว่างหนึ่งครับก็เลยจะไปชวนเต้ยมาเพราะเต้ยก็เล่น Crusader อยู่เพิ่งปั้นวันนี้เหมือนกันก็เลยซิไปชวนให้มาตี้ครับมันจะได้ขึ้นไวๆ
มาตี้ อยากเป็นพ่อหนุ่มชุดแดงทั้งตัวแบบนี้ทำไงครับมีสูตรไหมหรอเดินไปหวดเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
พี่ทามเบลด้วย
นี่ผมมาตี้ใครไม่รู้แล้วเนี่ยพี่ทามตี้กี่คนแล้วโอ้โหซิปไปไม่ตอบเต็มแล้วเนี่ยถามอยู่ว่าชื่ออะไรซิปไปเงียบ
ไม่เลย
พี่ว่างบอกด้วยครับได้เลยเต้ยพี่ว่างบอกด้วยนะ ลูกพี่เต้ยจะเข้า รวมบัฟแล้วใครมันมาสายวะเฮ้ยไอ้พวกกระเจียวเล็กแม่งมาช้าว่ะ เฮ้ยไอ้ยันไอ้ไหนนี่นอนตายอ่ะเอาออกไหมเอาเต้ยเข้ามา
เดี๋ยวเอาคูเซเดอร์มาดีกว่า
เออเนี่ยดูดิโอ้ตายนานเกินดูดิอุ้ยอู้แล้วเนี่ยเนี่ยดูดิยังไม่เกิดอีก
มันนอนไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ
ไม่ได้มันนอนตรงไหนวะผมไปดูหน่อยดิอุ้ยมันนอนนานเลยไอ้บัวขาวมาออกดิ
เราเราก็ไม่ได้ปะเราก็ไม่ได้บนสิบสองคนปะเหมือนคนมันหายไปคน
ไม่มีเต้ยไงเนี่ยเต้ยอยู่เนี่ย
นั่นแหละเอาคูเซเดอร์เข้าแทนบอกบัวขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิปเอาชื่อเต้ยเลยแบบไวๆเลยแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บเอาตื่นเลย
แม่งรู้งาน
แม่งเอ้ยแม่งเกือบไปมึง ช้าไปนิดเดียวนะโดนไอ้หมูตุนตายมาตาย ไกลเกินพี่ไปเกิดเลยแม่งพี่บอดพี่หลอนไปหาบอสเฉยเลยเนี่ย
อ๋อก็หมื่นกว่า
พวกหลอกไปยืนดูดโอ้โห ไปเอาน้ำแป๊บเดียวโดนตำรวจรวบเลยว่ะไอ้บัวขาวเป็นไรดับอ่ะหรือว่าไอ้เต้ยมาอาละวาดแล้วหรอ มันแทงไปสองศพแล้ว <laughs> มันแข่งกับผมอยู่นะครับปอเช่บอกไอ้เต้ยแทงยับแล้วมันแทงใครอ่ะ มันตั้งใจมันแทงหมดทุกคนแล้ว ไอ้เต้ยอาละวาดแล้วไอ้เต้ยตกมันเราต้องซัดตัวที่อ่อนแอที่สุดเอาออกไปเพื่อเอาไอ้เต้ยเข้ามาคนที่อ่อนแอกว่าจะต้องถูกเฮ้ย โอ้โห เว้ยนี่แม่งแม่เอาตัวเด็กกูไอ้แย่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเต้ยเต้ยกูเองเต้ยใจเย็นเต้ยขอโทษทีไอ้เต้ยมันข้างแทงหมด บอกตี้เตะหนึ่งเฮียถ้าไม่เตะเต้ยอาละวาดแล้วเตะหนึ่งเพื่อขึ้นเรือ
เตะหนึ่งคนแล้วความสงบสุขจะกลับคืนมา
สงครามกำลังจะก่อกำเนิดหัวตี้หนักใจเขาบอกแค่นี้แหละหัวตี้ไปเตะที่นั่นที่นั่นมาอาละวาดอีกเอาเงี้ยตอนนี้มีไม่มีทางเลือกแล้วแพ้เริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วไอ้ ไอ้ตัดมันหัวให้กูเฉยเลยมึงทำอย่างนี้ไม่ได้พวกขาวเฮีย
แม่งโยนงานจัด
แม่งโยนเหมือนเหมือนเหมือนรายการมิสเตอร์บีทอะให้เลือกอะว่ามึงต้องเตะใครคนหนึ่งอะเพื่อเพื่อมึงต้องชิงเงินหนึ่งล้านดอลลาร์พี่ตุลผมขอโทษนะพี่
ไอสัตว์เดี๋ยวกูไปเก็บคนเดียวก็ได้
แล้ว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  ผมอ่าผมดูก่อน อ่า
มันก็ลำบากใจเฮียมันไม่ถูกต้องหรอกไปเตะเขาอะถ้าถามพี่นะ
ไม่ถูกพี่เราต้องเอ่อไอ้นี่ดิ
แต่เต้ยมันก็เป็นเพื่อนเราอะ
ไม่เราเกาหลีเหนือดิพี่รออะไรอ่ะโอมนะมะนะโมนะมะนะโมนะมะนะมะนะมะนะยะคือตอนเนี้ยครูเซเดอร์แข่งกันอยู่หนึ่งคนในตี้เราอ่ะโปเช่เนี่ยแข่งอยู่แล้วตอนเนี้ยผมยึดอำนาจมาแล้วอยู่ที่ว่าผมจะบงการใครให้ออกจากตี้เราเดี๋ยวคนโดนเตะก็มาป่วนต่อไอ้เหี้ยสักพักหนึ่งลูปนี้ก็ไม่จบไม่สิ้น
ไม่แต่จริงๆมันมันผิดที่เต้ยป่ะไม่ยอมเข้ามาตั้งแต่แรกอะ
มันผิดที่ว่า
ใช่ปะ มันมาตั้งนานแล้วนี่น้องเต้ยอ่ะ
เต้ยมันไม่ตอบผมไง มาเลยอาละวาดเลย
ไม่ก็ไม่อาละวาดแล้วนี่แต่แค่สงสารน้องมาเฉยเก็บคนเดียว
ไอ้ใครอ่อนสุดในนี้เอางี้ดีกว่า
กูไง มันมีเจ็ดสิบอยู่คนหนึ่งข้างล่างสุด
เจ็ดสิบก็พวกเราเนี่ยพี่ก็อยู่ในนี้นี่ไอ้พี่แม่งพูดแต่พวกเราไอ้เฮียโลแล้วเซ็กเล็กแล้วโซไอโยโย่มาแล้วไอโยโย่ข้างแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวหลบตัว อยู่ในที่แคบระวังตัว ผมบอกแล้วพี่สงครามก่อกำเนิด
ผมไม่รู้ว่าผมจะเตะใครดีแต่ระหว่างที่ผมกำลังไล่ชุบคนอยู่นะครับผมเล่นพีทอีกจอนึงอยู่ผมโดนไนท์เนตี้เราฆ่าตายครับผมก็เลยเตะไนท์ทิ้งแม่งเลยครับ
ไอ้มือผมมือมือผมเปื้อนเลือด เอ้ยเอ้ยพี่ตุนผมฝังด้วยเออโกนหัวตีพี่ตุนละเฮ้ยโลโลโล ไอ้ที่ไหนมันยังไม่รู้ตัวมันโดนเตะระวังทุกคน
มันมันบอกว่าในเพื่อนมันในปอร์เช่อะ
ไม่รู้อ่ะ พี่พี่คุยดิพี่ตุนพี่คุย บอกว่าไอ้บัวขาวจัดการพี่บอกไปดิพี่ตุนไอ้บัวขาวมาเตะแล้วมารู้ไหมผมบอกไปดิไอ้บัวขาวมึงครับจบทีนะสปิกกี้กำลังจะเกิดตกของข้ามกอกำเนิดผมบอกแล้วว่าสิบสองคนไม่พอบอก จี เอ็ม เพิ่มปาร์ตี้ที่ ตายแล้วตายแล้วไปหาที่พี่หาที่เบลสำรองรอเลยพี่หนอนดินไหมหรือยังไง เนี่ยปิกกี้กำลังจะอยู่ไม่ได้แล้ว กำลังจะนองเลือดตอนนี้พื้นที่ของเราเป็นสีเขียวอยู่สักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นสีแดง แล้วในตี้รุ่นใหญ่ทั้งนั้น ไม่ต้องห่วงเรามีเรามีเต้ยเซเดอร์อยู่เมื่อกี้ไม่เห็นผลงานเหรอกวาดเรียบหมูตุ๋นก็อยู่ แต่เป็นหมูตุ๋นร่างเด็กอันนี้ติ๋มหน่อย ตี้ผม buff อะผมดูตรงเนี้ยแล้วคือจะหมดแล้วเดินมาเลย ไม่ต้องมาพิมพ์รวมบงรวม buff ใครช้าแม่งไม่ต้องใช้อันนี้พิมพ์แบบรวมสามสี่รอบอะไอ้มันยังไม่รู้ตัว
เราไปเตะเขาออกแล้วเนี่ย
พี่เรื่องมันเงียบแล้วพี่ไปขุดคุยมาอีกทำไมเล่ามันถ้ามันมีสิบสามคนปาร์ตี้มันจะไม่มีเกิดเหตุการณ์นี่ไง เกมมันดันมีสิบสองไง
ถ้าจะโทษก็ต้องไปโทษที่ระบบพี่
ถูกต้องแล้วเสกกูไปสู้ใครได้อะกูถามหน่อยดิเลือดสามพันนี่กูแทงทีเดียวปิ้นอะ
รู้งี้ซื้อแท็บไปเยอะดีกว่าไอ้วางสแนร์ไว้
โอ้ยไม่ทันวิ่งหรอกมันวิ่งแป๊บเดียวมาตูดแตกอะ เฮ้ยเป็นอะไรตายกันหมดเลยอ่ะเฮ้ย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 
บาทมันเบิ้ลบาทเบิ้ลหมดเลยบาทเบิ้ลหมดเลย
สงครามก่อกำเนิดสงครามก่อกำเนิด เออ
ได้เล่นอย่างงี้ได้เล่นอย่างงี้ได้เล่น
เออแล้วผมลุกไงแล้วผมมาเฮียเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเพิ่งเกิดกันไม่น้อยเนี่ยกูเข้าแลนแป๊บ ความไวเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง สู้เพื่อศักดิ์ศรีวิ่งหนีเพื่ออนาคตพี่ไปเตะเขาทำไมวะพี่ตุ่นเอ้ยพี่ยอมรับไปจบจบกูเองพี่พูดกูตุ่นกูตุ่นบางรัก ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยอยู่เฮ้ยเต้ยไปแล้วเต้ยไปแล้วเต้ยวิ่งไปแล้ว ไม่รู้ตอนนี้ตอนนี้คือเหมือนแบบอุ้ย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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันเอาหมดแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว มันเอาแล้วมันจะไม่เวลแล้วไม่เวลแล้วไม่เวลแล้วสงครามก่อกำเนิดขออนุญาตขยับเขยื้อนไปข้างบน
ไม่ได้เวลแล้วว่ะผมว่า
ตอนนี้ผมเลิกเวลเสกแล้วครับเข้าตัวแอดมากะมาเหลาคนเล่นแล้วคือถ้าใครจะเวลที่นี่เนี่ยไม่ได้เวลแล้วครับต้องเวล map นอก
พี่เคยได้เวลแล้วที่นี่ <laughs> ดองเลือด
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วสงครามก่อกำเนิดไอ้เหี้ยพี่เราโดนเหล่าอีกแล้วไอ้เหี้ยพี่แม่งมีบอยไวจัด
มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว
จุดจบมันคือตรงไหนดีกว่าตอนเนี้ย โอ้โหไปหนึ่ง
และนี่ก็คือสงครามของเซิร์ฟเวอร์ปิกกี้เลยก็ว่าได้ตอนนี้ทุกคนไม่ได้เก็บเลเวลแล้วครับถ้าใครจะมาเก็บเวลที่อีกได้บอกได้ว่าใครเข้ามาตอนนี้เนี่ยโดนลูกหลงแน่นอน
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอันนี้คือจะมวยสนามหนึ่งหนึ่งหรือมวยวัด
เราต้องลุมดิเราถึงจะไหว
โอเคโอเคมวยวัดเสกข้างบนเสกข้างบนเสกข้างบนเสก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  โดนกูเหลาโดนกูเหลาเรากูเหลาเรื่องราวเกิดจากคูเซเดอร์หนึ่งตัวที่ไม่มีปาร์ตี้ ไหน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 ปับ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 โลแล้วเซ็กเล็กแล้วโซโลแล้วเซ็กเล็กแล้วโซถือว่าบีบอยเก่งได้อยู่แบบนี้แบบนี้โบชอบแบบนี้โบชอบ เล็กแล้วโซโลแล้วเซ็ก ถือว่าบีบอยใช้ได้แบบนี้เล็กแล้วโซโลแล้วเซ็ก เล็กแล้วโซโลแล้วเซ็ก
สัตว์มองไม่เห็นนะดิ
เฮ้ยมันตามหลังไปมันตามหลังไปเต็มเลยข้างหลังข้างหลังถอยหลังมาฆ่ามัน
เร็ว
โอ้โหแล้วคุณเด้งต่อเลยปั๊บ
โอ้ย
มาอีกหนึ่งพระชุบ มาอีกหนึ่ง ไหวไหวเน้นเน้นตัวเน้นตัวหลุดเน้นตัวหลุดเน้นตัวหลุดสวยสวยสวยวิสาดวิสาดเดี๋ยวโยวิสาดวิสาดวิสาดขวามามา โอบอดอนโอบอดอนโอบอดอน
มาดิตีดิ
สองหนึ่งก็ดีแล้วลุง
สุดยอดสุดยอดเฝ้าศพโยเฝ้าศพย้ายมาชุบย้ายมาชุบเฝ้าศพเฝ้าศพ
ปั๊บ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 ไป
สุดยอดสุดยอด
ไอ้เหี้ยกูขอเพื่อสักแปดสิบห้าเก้าสิบได้ไหมเดี๋ยวกูมาใหม่
เล่นเลยเล่นเลย
ปั๊บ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 
ให้อยู่ให้อยู่เล่นกับหัว
หนี
โอ้โหฮันโดนเหลาเป็นไก่เลยฮันโดนเหลาเป็นไก่เลย
กินของหัวไม่ได้
จุดเกิดตัวนึงจุดเกิดตัวนึงจุดเกิด
จุดเกิดตัวนึง
จุดเกิดตัวนึงติดแท็บอยู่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 ฟังติดแท็บอยู่
ศึกครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะยาวมากๆครับยังไม่มีใครยอมใครเติมกันรัวๆเลยลูกเด็กเล็กแดงที่ฟังมาอยู่ที่นี่ก็โดนลูกหลงกันไปหมด
โอ้ย
เบิ้ลแรงอยู่เบิ้ลแรงอยู่เบิ้ลแรงอยู่สุดยอดเฮ้ยนี่เหลือแอดเหลือแอดเหลือแอด
จากการปะทะจุดเล็กๆตอนนี้ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วครับกลายเป็นศึกใหญ่แล้วจะกลายเป็นกิวชนกิวแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมั่วซั่วตัวเหลงกันไปหมด
ไม่รวมกรุ๊ปกันที่ไหนหรือเปล่า
เราไฟกันไปเรื่อยๆครับจนสักพักนึงเหมือนจะเจอชุดใหญ่มากันครบปาร์ตี้ครบทุกอาชีพเลยครับตอนนั้นผมก็เรียกชาวตุรกีเข้ามาใน วาย ที จี ด่วนเลยครับบอกว่าเราโดนกระทืบก็ต้องการความช่วยเหลือแต่ส่วนใหญ่ชาวตุรกีเราเป็นสายฟาร์มครับก็เลยยังไม่พร้อมรบกันสักเท่าไหร่ก็เลยเล่นกันเท่าที่มีและผมหลุดบ่อยมากไม่รู้เป็นอะไรการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อครับไม่มีใครยอมใคร
หลังเข้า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 นี่ตาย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 เหลือคูเซเดอร์คูเซเดอร์หัวเขียวหัวเขียว
ไปมาได้ นี่ไงโดนไปดิ ตามพูม่ามาตามพูม่ามายืนบนพูม่านะมันกิมแรง จุดเกิดตัวนึง
ตายโดนโดนแล้วเซ็กเล็กแล้วโซ
สู้ไปสู้มารู้สึกว่าอาชีพผมมันไม่ค่อยครบเครื่องครับมันก็เลยทำให้สู้กันยากหน่อยแต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้ครับโดนปิดหน้าวับผมก็พยายามออกมาสู้ครับผมบอกได้ว่าวันนี้เป็นวันที่เสียเด้งเกิดเยอะที่สุดเลยครับไอเทมขายดีสุดๆน่าจะหมดไป ห้าหก กล่องแต่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรมัน
กูจะต้องรุดไอ้โยไอ้ย้อย อันนี้เดี๋ยวผมถามก่อนอันนี้พกรกหรือพักแล้ว คนอื่นไม่พักมั้งอ่ะเอาคนอื่นไม่พักอย่างนี้ก็ไม่จบไปสิ นี่แค่ผมแอบเวลเหรอโอ้จบแล้วว่ะ
ดูเหมือนว่าสงครามจะจบลงแล้วครับพวกผมก็แยกย้ายกันไปเก็บเลเวลกันต่อผมเข้าตัวละครเสกมาเก็บเลเวลต่อผมว่าจะซื้อคูณแต่ดู point ตอนนี้ผมหมดแล้ว
เชี่ยแม่งตังอาจจะเอาไว้ซื้อคูณเอ้ยซื้อเด้งเกิดไปสามสี่กล่องจะไม่เข้าร่วมสงครามก็ไม่ได้เพื่อนเจ็บเราก็เจ็บ ที่ด้วยได้ไหม นี่ไม่พูดเยอะครับใครจะมารีบมานะผมบอกเลยตี้นี้แม่งโคตรไวอ่ะแบบคุณเวลอยู่ข้างนอกคุณหยุดเลย คุณต้องมาแบบ ตี้ที่นี่อ่ะ เออเจ็ดสิบเจ็ด เฮ้ย โอ้โห แม่ นักรบจบหรือยังอ่ะ ไอ้มันเดินมาจูกูเลย
ผมโดนวิสากิวไวโซมาค่ายครับเหมือนสงครามจะยังไม่จบตอนแรกผมคิดว่าผมตายคนเดียวครับเปิดปาร์ตี้ดูที่ไหนได้ตายกันยกแผงเลยรวมถึงหัวตี้ด้วยครับหัวตี้นี่ก็กำลังแข่งกับเลเวลเสกด้วยแต่เขาเวลไปแปดสิบแล้วตอนนี้ผมยังเวลเจ็ดสิบเจ็ดอยู่เลย
หมดหมดไหมถามว่าชาวบ้านตรงนี้หมดไหม
ผมลุกขึ้นมาครับผมโดนจูตายต่อกระเด็นติดขอบต้นไม้เลยครับดึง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 
แท็กแท็ก everyone ต่อดีกว่าไหมมันมาไล่เหลาตูดผมต่อดิโดนเหลาตูดโหครับพีชชุบผมหน่อย
ตอนนี้ผมงงว่าทำไมผมตายคนเดียวแล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นผมหรือว่า Ragnarok จะโดน stream snipe เหมือน Rust อีกโอ้โหผมว่าแม่งหนักสุดๆแล้วตอนนี้ตอนนั้นก็เลยอยากจะเวลต่อครับก็เลยให้พีชชุบ
ชุบผมที ว่าไม่ชุบไม่ชุบผมอาละวาด
ตอนนี้หลักสูตรก็คือว่าถ้าผมไม่ได้เวลก็ต้องไม่มีใครเวลครับหลังจากที่ผ้าชุบผมเท่านั้นแหละครับเรื่องแดงเลย
โอเค ไม่รู้ว่าถ้าไอ้ที่นั่นเอาเอามันจะมาเหลาผมต่อไอ้เหี้ยมันเหลาผมต่อเออ <laughs> ไอ้เหี้ยมันมาเหลาผมต่อ เหี้ยถ้าผมไม่ได้เวลก็ไม่มีใครได้เวลนะผมบอกเลยไอ้เหี้ยนี่แม่งเดี๋ยวก่อน
ผมโดนฆ่าแบบโฟกัสคนเดียวนี่ผมว่าเจตนามันชัดเจนแล้วว่ามันน่าจะดูจอผมแล้วก็มาจูผมแถมรอบนี้เนี่ยไม่ได้จูธรรมดาด้วยครับชุบผมมีต่างหากโอ้โหโหดร้ายมาก
ซื้อเรื่องนะแบบนี้โอ้โหชุบด้วยดูดิไอ้เหี้ยชุบชุบชุบแล้วนี่นี่ดูดิโอ้โห เนี่ยบ้ามาก
ผมโดนชุบฆ่าบอกเลยว่าเปอร์รถรัวๆแต่โชคดีที่เวลเพิ่งอัพครับก็เลยไม่ได้เสียเปอร์อะไรมากผมบอกเลยว่าเก็บเวลแบบนี้ต้องอดทนสิบร้อยชนต้องไม่ตายครับห้ามเหนื่อยห้ามพักห้ามร้องไห้ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนทนไม่ไหวครับช่วยผมยิง
เออเฮียมีคนเบิ้ลให้แล้วขอบใจมากหนุ่ม บับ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 
ตอนนี้ผมติดฟอสผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีครับได้แต่รอความตายและเรียบร้อยกูโดนจูตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับตัวไก่ผมก็เลยคิดว่าต้องเอาตัวแอดมาออกโรงครับผมเลยเก็บของเสกแล้วก็ยัดเข้าคาฟ้าไปตัวแอดเลย
ไม่เวลก็ได้
ผมแต่งตัวแอดเสร็จกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งล้มละเลละหน้าคอพับกันหลายคนเลย
ไอพี่ตัวนั้นมันไปไหนวะ ไอ้เหี้ยแม่ง เหมายกเข่งเลยเหี้ยดูดิ เฮ้ยทำไมมันหลุดอีกแล้ววะ
หลังจากนั้นผมก็มาเจอวิสาตัวที่จูตัวเด็กผมตายครับผมกำลังจะเหลาเลยปรากฏว่าผมโดนจูตาย one hit เลยจังหวะนั้นผมก็งงเลยว่าวิทย์ผมก็พอมีอยู่นะแต่ว่าจูทีเดียวมันตายเลยวะก็เลยเกิดเด้งมา test อีกทีหนึ่งครับปรากฏว่าตายจริงครับ one hit จังหวะนั้นผมคิดได้เลยว่ากูต้องไปหาโล่มาใส่แล้วผมเลยเข้า exchange ไปดึงการ์ดกบแดงมาใส่เลยครับใส่กับโล่บังเลยเพราะบังเรามีอยู่จะได้มาผมก็เข้าอีกดักซิลมาเลยครับอยากรู้ว่าโดนจูตายไหมแต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าตายหรอกมีคนมา test ก็เลยซิปไปหา wizard คนนั้น
โอ้โหปิดซิปด้วย จบเลยแบบนี้ ติดต่อไม่ได้ว่ะติดต่อคนจูปิเตอร์ไม่ได้ว่ะมีใครบริษัทมาจูกูหน่อยดิที่กูนอนไม่หลับว่ะเฮียกูโดนจูปิเตอร์ตายว่ะ
ผมอยู่รอที่นั่นนานมากครับไม่เจอเลยก็เลยคิดว่าคงจะไปนอนแล้วมั้งก็เลยไปเวลตัวเสกที่ผมเวลเสกอยู่ครับผมเจอ Crusader คนหนึ่งครับเป็นคิวไวโซผมคิดว่าเขาก็คงไม่แทงมั่วซั่วหรอกมั้งจนกระทั่งเขามาหายใจใกล้ต้นคอผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เมื่อกี้มันจะมาแทงแพะหรือมันแทงกูวะเมื่อกี้เหมือนของมันจะมาจี้ตูดเลยวะเมื่อกี้ ตัวละศูนย์จุดสองไว้อยู่ กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่แล้วเมื่อกี้กูว่าเมื่อกี้ไม่ได้แทงแพ้แล้วแทงกู
ผมปล่อยบอทตีแพ้ไปครับแล้วก็ดูแค่ว่าจะมี Crusader มาแทงผมไหมแต่ปรากฏว่ารอบนี้ไม่ได้เป็น Crusader แต่เป็น wizard
อุ้ยโอ้โห ไอ้เอ้ย เกินไปเพื่อน
ถึงเวลาที่โอก็ต้องเปลี่ยนตัวอีกแล้วผมเปลี่ยนตัวจากเสกเป็นแอดอีกแล้วครับมาแต่งตัวเตรียมไปเหลาคนใน วาย จี จี ต่อ
ขออนุญาตแต่งตัวแต่งกายก่อนถือว่าได้ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ว่าโล่เราเป็นยังไงมันสามารถทดถึกทนกับไอ้เหี้ยจูปิเตอร์นั้นได้ไหม
รอบนี้เรามีโจทย์เพิ่มครับมี wizard แล้วก็มี Crusader ที่กำลังแทงเสกผมเพราะว่าเจตนามันชัดเจนมากครับมันจะมาแทงเสกผมหลายรอบแล้วผมวิ่งมาลงแพะก็เลยมาหาดูก่อนว่ามันยังอยู่ไหมปรากฏว่าก็ยังอยู่ผมพยายามวิ่งตามไปเหลาตูดครับแต่ครูมันวิ่งโคตรไวเลย ผมวิ่งตามยังไงก็ไม่ทันเลยครับแต่เหลือบไปเห็นมีพีทบัฟอยู่ก็เลยเหลาพีทบัฟก่อนละกันสงสัยต้องเช่าไก่มาแล้วครับแม่งวิ่งโคตรไวเลยตามไม่ทันผมก็เลยกะว่ารอไอจิหมดแต่ปรากฏว่าผมเห็นเสกใครไม่รู้ฟาร์มอยู่ครับเป็นคิวไวโซผมก็เลยเหลาเพื่อนเขาซะก่อน ผมสู้ไปสู้มาครับตอนนี้ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแล้วครับเป็นสองหนึ่งตอนนี้ผมกำลังเหลาครูอยู่แต่ปรากฏว่ามีเสกกำลังไล่ครูบอลแต่โชคตีละครั้งดังก่อนผมเลยรอดผมไป login ใหม่แล้วก็มาหาต่อ
ไอเดียโยมาดิ เฮียลูกพี่โดนกระทืบเฮียแม่งนั่งโม้อยู่ สลับโล่ไม่ได้ด้วย กูโดนโคโบตายก่อนวะเฮียโดนโคโบตายแน่เลยวะ นั่นแน่บาดระแวงอะสิ
ผมอยู่ที่แกะน้ำแล้วมาครับ เอ เอฟ เค เลยเลยดูซิว่าจะมีใครมาฟาร์มไหมหรือมีวิสาตัวไหนเฉียวมาหรือเปล่าก็ไม่มีใครเลยครับจนผมคิดว่าผมจะไปเก็บเลเวลตัวเสกละ
เฮ้ยนี่คือเราจับเวลาได้เลยนะเว้ยมันไม่มีใครมาฟาร์มเลยนะเว้ยไอ้เฮียวิตัวนั้นก็ไม่มาแล้วเว้ยตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ลองเอาตัวเด็กมาเดี๋ยวมึงดูนะกลัวตัวเด็กมาปุ๊บถ้าไม่มาก็ชิลแล้วกูฟาร์มแล้ว
ไม่เจอวิแต่เจอเสกตัวเดิมครับตอนนี้ผมวิ่งหนีรัวๆเลยตอนนี้ผมไม่ย้ายอะไรแล้วครับผมปล่อยตัวเด็กตัวเปล่าเลยถ้ามีเรื่องผมจะสลับแอปไปลงสนามทันที
มาเจอโจเผียวนี่เลยแบบ
เอาจริงๆถ้าเราไปฟาร์มที่อื่นเนี่ยมันก็ได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่พอฟาร์มที่นี่มันก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเวลาพอผมฆ่าเสร็จก็กลับไปตัวเสกกลับมาเวลต่อแต่ยังไม่ทันเวลครับก็เจอ Crusader ตัวเดิมก็ต้องกลับมาฆ่าต่อวนนี้ไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยโหเพื่อนกูมาแล้ววะเพื่อนกูมาแล้ววะ มันทนเห็นแบบ เออเฮ้ยแค่นี้แหละ <laughs> ให้กูรบอยู่คนเดียวมาตั้งนานเดียวดายนั่งเพร่มอยู่ในแชทกด drop อยู่กลับได้ยัง โอเควิววิวต่อ ตอนนี้เหลือกี่ตัวทำไอออนโอ้โห ได้เท่าไหร่เอง น้อยมากเลยไอออนใน Union อ่ะ
ผมกำลังเปิด Union ให้ดูครับแต่เวลากดหน้าต่างนี้แล้วบอทมันจะไม่ปั๊ม
โอ้โหดู Union โดนแกะควิดเลยโดนแกะ solo queue เลยโหเอ้ย
สงครามจะสงบศึกเนี่ยก็ล่อไปหลายชั่วโมงเลยครับศึกใหญ่จบยังมีศึกเล็กศึกน้อยตอนนี้ผมเก็บเลเวลชิลนะครับตอนนี้ไม่รู้คู่แข่งเสกไปถึงไหนแล้วตอนนี้ผมต้องรีบตามก่อน